สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Defender นะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว Frieren EVO นะครับทุกคน ซึ่ง Frieren นะครับสามารถหาได้จากตู้สุ่มเนาะ นี่นะ ก็ วิธีการ EVO Frieren นะครับ นี่ มาที่ craft ก่อนนะครับ นี่เราจะต้องใช้ Flame Grimoire นะครับ ทั้งหมด 3 เล่มนะครับ ทุกคนในการ EVO Frieren เนาะนี่ส่วนวัตถุดิบในการ EVO ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Flame Grimoire นะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตู้ EVO นะครับ ให้เรากดเป็น Frieren เนาะมันจะให้เราใช้สมุด ทั้งหมด 3 เล่มนะสำหรับ Flame Grimoire นะครับ แล้วเราก็ได้ EVO Frieren ขึ้นมาเป็น Elf Hero แบบนี้เลยนะครับ ทุกคน ซึ่ง buff ที่ผมใช้อยู่ของ Frieren นะครับ ก็จะเป็นคิขั้น 3 นะครับ ทุกคน ส่วน stat ก็แบบ กากๆนะครับ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะไปโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวาง Frieren กันเลยดีกว่านะครับนี่ วางเลยนะครับสำหรับ Frieren นะครับ วางเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 1,350 เนาะ ซึ่ง Frieren ของผมนะครับเวล40เนาะ buff ก็จะเป็นคีขั้น 3 นะครับ ส่วนเรื่อง damage ระยะเวลาการโจมตีหรือว่าระยะในการโจมตีนะ ก็อันนี้มันขึ้นอยู่กับ stat ของแต่ละคนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ขอพูดนะ ปรับอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันหลุด โอเค นี่ ซึ่ง เรามาดูแอนิเมชันการโจมตีของ Frieren ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นการปล่อยเวทไปนะครับ แบบจิ้วจิ้วจิ้วเนาะ โอเค ขั้นแรกนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 2,000 นะครับ ก็จะเพิ่ม damage นะแล้วก็เพิ่มระยะนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 3,000 เนาะเพิ่ม damage นะครับ เพิ่มระยะเวลาในการโจมตี เพิ่มระยะนะครับ แล้วก็แอนิเมชันใหม่ Demon God Killing นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นสายฟ้าแบบนี้เลย นะน่าจะเป็นสายฟ้านะ ซึ่งตัวของ Frieren นะครับ ข้อเสียมันก็คือ ตีช้านะครับ ซึ่งข้อดีมันก็มีนะ โอเค ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 3,500 เนาะแล้วเพิ่ม damage นะครับ ลดระยะเวลาในการโจมตีนะ นี่ คือถ้าคนอื่นมีแบบ buff ดีๆกันนี้ หรือว่า stat เรื่อง cooldown ที่ดีกว่านี้มันก็ ช่วยได้มากนะครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 4,800 นะครับ ทุกคน จะเพิ่ม damage นะครับ เพิ่มระยะเวลาในการโจมตี แล้วก็เพิ่มระยะแล้วก็เป็นแอนิเมชันใหม่นะครับ Dispelling Magic เนาะ นี่ ตัวของ Frieren นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นการตีแบบ Full AOE นะครับ ทุกคนนี่ นี่ ไง ก็จะเป็นการแบบใช้เวท dispel นะแบบไอสีขาวๆเมื่อกี้ นี่อย่างนี้นะครับทุกคน ซึ่งถ้ามันจะไม่เหมือนในอนิเมะสักเท่าไหร่นะครับ คือว่าแบบนี้มันเป็นการหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับ แต่ก็เป็นการหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวมากนะครับถือว่าดีนะ โอเคปะขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 5,500 นะครับจะเพิ่ม damage นะครับลดระยะเวลาในการโจมตี นี่ แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 6,500 นะจะเพิ่ม damage นะครับเพิ่มระยะเวลาในการโจมตีเพิ่มระยะแล้วก็เป็นแอนิเมชันใหม่นะครับทุกคน นี่ ก็จะยังเป็น Full AoE อยู่นะครับทุกคน นี่เดี๋ยวผมให้ดูแอนิเมชันก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นสายฟ้าแบบนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งข้อเสียของ Frieren ก็จะเป็นเรื่องการโจมตีที่นานนะครับทุกคนแต่ข้อดีก็คือระยะมันกว้างนะครับ แล้วก็ตี Full AoE นะ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 8,000 เนาะจะเพิ่ม damage นะครับแล้วก็เพิ่มระยะนะครับ นี่ แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 9,600 นะครับจะเพิ่ม damage นะครับลดระยะเวลาในการโจมตีเพิ่มระยะแล้วก็แอนิเมชันใหม่ การโจมตีก็จะเปลี่ยนเป็นCircle AoE นะครับแอนิเมชันก็เปลี่ยนไปเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะครับแอนิเมชันการโจมตีเนาะก็จะเป็น เรียกไงอะไฟจากนรกไฟจากนรก นั่นแหละ ตามชื่อท่ามาเลยนะครับทุกคนนี่ Hellfire Summoning ไฟจากนรกนะ แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 10,000 นะ จะเพิ่ม damage นะครับแล้วก็เพิ่มระยะในการโจมตีเนาะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับจะเพิ่ม damage นะครับเพิ่ม ระยะเวลาการโจมตีนะครับแล้วก็เพิ่มระยะในการโจมตี แล้วก็เป็นแอนิเมชันใหม่นะครับทุกคน ใช้เงินอยู่ที่ 15,000 นะอันนี้สำหรับคน Frieren ที่ EVO แล้วนะครับจะมีขั้นนี้เนาะแต่ถ้ายังไม่ EVO นะครับก็จะเป็นขั้นเมื่อกี้นะขั้นที่ใช้เงิน 10,000 นะอันนั้นจะเป็นขั้นสุดท้าย พอ EVO นะครับก็จะมีขั้นนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งขั้นนะ นี่แล้วก็จะมีอีกขั้นหนึ่งนะครับสำหรับร่าง EVO เนาะแอนิเมชันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ นี่นะครับทุกคน ก็จะปล่อยเวทมนต์ขึ้นไปบนฟ้านะครับ ก็เหมือนจะเป็น black hole วะ น่าคล้ายๆ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับ จะใช้เงินอยู่ที่ 12,000 นะครับ เพิ่ม damage นะ ลดระยะเวลาในการโจมตีเนาะ นี่นะสำหรับ Frieren นะครับทุกคนของผมเวล40 เนาะ แล้วก็ buff กากๆ stat ก็แบบกากๆนะครับ มันก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยโหดนะ ก็เป็นตัว mythic อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ดีเหมือนกันนะตี Full Aoe นะครับทุกคน damage แรงนะ นี่แล้วก็กว้างด้วยนะครับทุกคน แต่ข้อเสียของมันนะครับ ก็คือ ระยะเวลาในการโจมตีนะครับ อาจจะนานไปสักหน่อยเนาะแต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีเลยนะครับ ใช้ได้นะสำหรับ Frieren นะครับนี่ นี่นะ Frieren นะครับ ทุกคน EVO เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะ